ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คุณจะมีข่าวดีเรื่องโชคนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อน มีโอกาสได้เงินพิเศษ เงินเข้ามาแบบฟลุกๆ เงินในค่าในหน้านะคะ ค่าในหน้าค่าคอมมิชชั่นนะคะ เข้ามา หลายคนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปไหว้พระ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะไปคำชะโนดหรือไปไหว้พญานาค ช่วงนี้ระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพนิดนึง คุณมีเกณฑ์ที่จะป่วยหรือไม่ก็คนในบ้านของคุณจะไม่สบาย ช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบกรับปัญหาแบกรับภาระเรื่องงานนะคะ คุณจะต้องต่อสู้กับเรื่องงานพอสมควรงานหนักงานเยอะนะคะ แต่ทำแล้วสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดการตัดสินใจนะคะ อย่างหงุดหงิดอารมณ์เสียระวังจะมีคนทำให้คุณไม่พอใจนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีส้ม สีส้ม สีแดง สีเขียวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 387 นะคะ 387 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ